คุณภิญโญไตรสุริยธรรมาครับเชิญครับคุณภิญโญครับ
ครับขอบคุณครับคุณชัยรัตน์ครับขณะนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณหทัยรัตน์ พหลทัพอยู่ในจุดที่เป็นจุดสำคัญที่สุดของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทยไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามทีครับคุณหทัยรัตน์อยู่กับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรที่บ้านพักในประเทศดูไบคุณหทัยรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณภิญโญคะ
วัน
ต้องขอแก้นิดนึงนะคะตอนนี้คือตอนนี้เรามาอยู่
ครับ
คลับเฮาส์นะคะไม่ได้เป็นบ้านของคุณทักษิณนะคะแต่ว่าก็คือเบื้องต้นนะ
ครับ อ๋อออกมาจากบ้านบรรยากาศที่คลับเฮาส์ของคุณทักษิณเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีมีสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศนะคะมาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ท่านค่อนข้างจะ
ครับ
ไม่ไม่เยอะมากค่ะประมาณสี่ห้าสี่ห้าสำนักกันนะคะโดยเบื้องต้นนี้นะคะคุณทักษิณได้
ครับ
ได้ กล่าวขอบคุณนะคะสำหรับคะแนนเสียงแล้วก็บอกว่าคะแนนเสียงตรงนี้จะไม่จะไม่ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนะคะ
ครับ
เพราะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณทักษิณ คุณทักษิณบอกว่าตอนนี้ก็คือ exit poll ที่ออกมาสองร้อยแปดสิบห้านี่ถือว่า คะแนนเสียงที่เกินคาดนะคะยังไงเดี๋ยวไปฟังไปฟังไปไปคุณภิญโญสัมภาษณ์คุณทักษิณเลยไหมคะดิฉันอยู่กับคุณทักษิณนะคะ
ครับ ครับตอนนี้ไปฟังเสียงคุณทักษิณกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
ครับเชิญครับ
คุยกับคุณภิญโญค่ะ
สวัสดีครับคุณภิญโญครับ
สวัสดีครับคุณทักษิณครับ
ครับ
คุณทักษิณได้ยินชัดนะครับ
อีกสองวันเจอกันใช่ไหม
คุณทักษิณสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณทักษิณเห็น Exit Poll ที่ออกมาแล้วคะแนนของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างที่จะทิ้งขาดนะครับคุณทักษิณมองผลตอบรับของประชาชนในการที่โหวตพรรคเพื่อไทยมากขนาดนี้ยังไงครับ
เอ่อมันยังไม่เป็นคะแนนจริงนะครับมันเป็นเป็นโพลนะครับผมก็ยังไม่อยากจะสรุปอะไรจากโพลโดยตรงนะครับแต่ก็โพลมีหลายสำนักก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ผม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 ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจก็คือประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เยอะมาก
ครับ
และความพยายามของประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถขึ้นลารอรถไฟเข้าคิว กันออกสตังกันเองไปกันเดินทางไกลๆขนาดนี้เนี่ย
ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสนับสนุนประชาธิปไตยอยากเห็นประชาธิปไตยเบ่งบานในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาถึงได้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 ยอมเสียสละไปใช้สิทธิ์กันขนาดนี้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับคุณทักษิณฮะคน
อันที่สองเนี่ย
ครับพี่น้องประชาชนไทยออกไปใช้สิทธิ์ค่อนข้างมากแบบที่คุณทักษิณได้เอ่ยออกมาแล้วการสะท้อนออกมาเป็นคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยแม้ว่าจะยังเป็นแค่ exit poll อยู่เนี่ยคุณทักษิณวิเคราะห์จุดนี้ยังไงฮะ
ผมผมมองว่าประชาชนเนี่ยอยากเห็นความปรองดองในชาติฮะ คือเขาเขาโหวตเพื่อ โหวตเพื่อเพื่อเอ่อ เพื่ออยากเห็น บ้านเมืองอยู่ในความสันตินะครับ
ครับ
แล้วก็โหวตคือเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเสนอ นโยบายชัดเจนว่าจะปรองดองไม่แก้แค้นจะแก้ไขเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่จุดสำคัญอันจุดหนึ่งนะครับที่คนไทยเบื่อมานานแล้ว
ครับ
อยากเห็นความยุติการขัดแย้งทั้งหลาย
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงว่า นโยบายที่พรรคเพื่อไทยเสนอไปนั้นเนี่ยมันเป็นนโยบายที่เดินไปข้างหน้า นะครับคือก็คงประชาชนคงเบื่อการย่ำอยู่กับที่มานาน
ครับ
ก็อยากเห็นการการก้าวหน้าของประเทศต่อไปอันนี้ก็เป็นเป็นหลักสองข้อที่ผมคิดว่า
ครับ
ประชาชนประชาชนได้ออกมาทุ่มเทแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนรักประชาธิปไตยครับ
ครับ
และอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงในทางที่สันติขึ้น
ครับคุณทักษิณทีนี้ก่อนหน้านี้คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำทีนี้คะแนนของพรรคเพื่อไทยมามากขนาดนี้ตอนนี้ประชาชนคงถามกลับครับว่าคุณทักษิณคิดอะไรอยู่ครับ
ก็ก็คิดนโยบายที่ผ่านมาก็คงชัดเจนนะครับว่าว่าช่วยกันคิดกับทาง
ครับ
ทางทางนักวิชาการของพรรคครับ
ครับ คุณทักษิณฮะถ้าคะแนนมาขนาดนี้ครั้งหนึ่งคุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวควรจะมีใบเฟิร์นมาประดับแจกันดอกไม้ด้วยถึงวันนี้ใบเฟิร์นยังจำเป็นอยู่ไหมฮะหรือว่าดอกไม้สวยๆของเพื่อไทยครับ
ครับ จำเป็นครับ จำเป็นครับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ดีครับอยู่คนเดียวแล้วเหงาครับ
ครับ ครับ
เหมือนผมอยู่คนเดียวตอนนี้เหงาครับ
ครับ ทีนี้เหงาแล้วคุณทักษิณเล็งไปที่ไหนครับเห็นใบเฟิร์นพรรคไหนสวยงามบ้างครับในทางการเมืองไทยตอนนี้ครับ
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องดูผลนิดหนึ่งเพราะว่าพรรคเล็กเนี่ยเอ่อ บาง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  exit poll โชว์ว่าเหลือนิดเดียว
ครับ
นะครับเราก็จะดูว่าว่าเขาจะมีพรรคเอ่อจะมีคะแนนเหลือยังไงบ้างนะครับเราก็ จะมารวมกันอย่างไรนะครับก็คิดว่าเขาเขาเป็นเรื่องของพรรคนะฮะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องจะต้องกับคุณยิ่งลักษณ์จะต้องคิดกันนะแต่ตัวเลขเนี่ยมันก็คงจะ
ครับ
เป็นมันคงต้องคงเขาคงต้องรอดูตัวเลขก่อนมั้งครับ
ครับ
แต่วันนี้เข้าใจว่าป่านนี้คงมีการโทรคุยกันบ้างแล้วมั้งครับผมผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมอยู่ไกล
ครับ
มันค่าโทรศัพท์ทางไกลแพงก็เลยไม่โทรหาผม
คุณทักษิณฮะ ครับผมคุณทักษิณตอนนี้มีมีหลายพรรคซึ่งมีทั้งความรักความแค้นมากับพรรคเพื่อไทยหรือว่ากันยาวๆคือสมัยพรรคไทยรักไทยเนี่ยพรรคเหล่านี้จะกลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันได้ไหมครับคุณทักษิณมีความติดค้างคาใจอะไรกับพรรคเล็กๆเหล่านี้ที่เคยแข่งขันในสนามการเมืองมาไหมฮะ
ก็ ผมผม ผมไม่ผมไม่อาฆาตแค้นใครแล้วนะมันจบไปแล้วแต่เพียงแต่ว่าการทำงานร่วมกันนั้นก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการบริหารพรรคเขาต้องตัดสินใจเอาเองฮะ
ครับ
แต่ผมนี่ผมผมถือว่าผมให้อภัยทุกคน แล้วก็หวังว่าหลายๆคนที่เครียดแค้นผมอยู่ก็คงจะให้อภัยผมบ้างแค่นั้นเองครับ
ครับ ทีนี้ว่าถ้าเกิดเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้คุณทักษิณยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับแน่นอนครับก็ก็เราก็ประกาศตัวประกาศเพื่อไทยก็ประกาศตัวชัดเจนมาแล้วนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นนายกครับ
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆคุณทักษิณอยากจะพูดอะไรกับน้องสาวคนเล็กของครอบครัวตัวเองครับ
ครับก็ต้องบอกว่างานข้างหน้าหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเบื้องต้นก็คือเป็นเงื่อนไขสำคัญของการพัฒนาประเทศก็คือต้องสร้างความปรองดองก่อน
ครับ ครับ
ถ้าความปรองดองสำเร็จเนี่ยการแก้ไขปัญหาประเทศก็จะง่ายขึ้นอีกเยอะแต่ถ้าปรองดองไม่สำเร็จเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยจะติดโน่นติดนี่ง่ายมากนั้นต้องรีบแก้ปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ต้องต้องต้องเน้นเรื่องต้องสนับสนุนคณะกรรมการ ที่จะมาทำเรื่องปรองดองเนี่ยให้เขาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และรวดเร็วอันที่สองก็คือปัญหาหนักก็คือปัญหาการที่
ครับ
ในระบบเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยจะต้องพลิกฟื้นกันอย่างมากเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนมาหลายปี
ครับ
และอันที่สามก็คือเรื่องของส่วนราชการครับระบบราชการเสียหายไปเยอะเพราะเนื่องจากว่าการบริหารงานที่ผ่านมานี่ มันระบบ merit merit system หรือคุณธรรมมันมันหมดไปเพราะมีการซื้อขายตำแหน่งมีการอะไรวุ่นวายไปหมดอันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องเป็นงานหนักที่ต้องไปแก้ไข
ครับ ครับคุณทักษิณฮะปลายปีนี้ลูกสาวจะแต่งงานฮะแล้วคุณทักษิณก็เคยบอกไว้ว่าอยากจะกลับประเทศไทยถึงตอนนี้ความหวังและความตั้งใจที่จะกลับประเทศไทยมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ คือความจริงนี่ผมอยากกลับบ้านตั้งเมื่อวานนี้นะครับแต่บังเอิญว่ามันมันมันต้องเป็นทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตัวความเหมาะสม
ครับ
ผมไม่อยากให้ตัวผมเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแต่อยากให้ส่วนหนึ่งอยากถ้าผมกลับไปผมต้องเป็นส่วนหนึ่งของ solution หรือเป็นเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาถ้าผมกลับไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาผมยังไม่ต้องรีบกลับหรอกครับผมอยู่ได้แล้วลูกผมก็เขาจะแต่งงานก็ก็ก็เขาก็แต่งงานไปตาม
ครับ
ตามตาม ที่วางแผนไว้นะครับ
ครับ
ก็ไม่จำเป็นแต่ว่ามันเป็นความปรารถนาของพ่อที่อยากจะไปร่วมงานแต่งงานลูกแต่ถ้ายังไม่ได้กลับก็คงไม่เป็นไรครับลูกก็เข้าใจ
ครับ
นะฮะ
วันนี้ถ้าคุณทักษิณชินวัตรพูดกับลูกสาวตัวเองได้วันนี้อยากพูดอะไรครับ
ก็ บอกว่าเราเราก็ต้องอดทนนะฮะต้องต้องอดทนแล้วก็ต้อง ยอมรับสถานการณ์นะครับถ้าหากว่า ต้องเมื่อกลับได้ก็แน่นอนเป็นสิ่งที่อยากจะกลับไปถ้ายังกลับไม่ได้ก็ ก็ ลูกก็มาหาพ่อได้
ครับ ทีนี้คุณทักษิณสามารถให้คำมั่นได้ไหมครับว่าถ้ากลับมาแล้วอาจจะมีการต่อต้านอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในประเทศคุณทักษิณอาจจะยังเลื่อนกำหนดการกลับประเทศไทยออกไปสักระยะหนึ่งหรืออาจจะยังไม่กลับมาเป็นไปได้ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับผมผมไม่ไม่ต้องการกลับไปแล้วแล้วแล้วมีปัญหาแน่นอนฮะถ้ากลับไปแล้วมีปัญหาผมยังไม่จำเป็นต้องกลับฮะ
ครับ
ผมก็ยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะฮะ
ครับ
นะครับ
ทีนี้คุณทักษิณพูดแบบนี้คุณทักษิณพูดกับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนตัวคุณทักษิณเองได้ไหมครับว่าคุณทักษิณเป็นความตั้งใจเองที่จะให้ประเทศชาติเดินไปสู่ความสงบเดินไปสู่การปรองดอง ฉะนั้นคุณทักษิณยินดีที่จะเสียสละในจุดนี้
แน่นอนครับ แน่นอนครับแน่นอนครับผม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 ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นเรื่องหลักหรอกครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าผมเอาเรื่องของบ้านเมืองนะครับบ้านเมืองต้องมีความสงบมีความสันติสุขบ้านเมืองต้องมีความเป็นธรรมนะครับบ้านเมืองต้องมีกระบวนการใช้กฎหมายที่ถูกต้องตามหลักนิติธรรมสากลอันนั้นคือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ
ครับถ้าอย่างนั้นหัว
เราไม่อยากเห็น
ครับเชิญฮะ
เราไม่อยากเห็นการเมืองเนี่ย มา exploit ทำโน่นทำนี่ให้เสียหายนะครับเรื่องเอากฎหมายมาเลือกปฏิบัติอะไรต่ออะไรพวกนี้การเมืองที่ที่เห็นแก่การเมืองไม่เห็นแก่บ้านเมืองต้องเลิกครับต้องเลิก
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นหัวใจของรัฐบาลใหม่ถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยสามารถตั้งรัฐบาลขึ้นมาได้จริงๆหัวใจสำคัญของรัฐบาลใหม่คืออะไรครับคุณทักษิณครับ
ก็หนึ่งสร้างการความปรองดองนะครับแล้วก็สองเนี่ยสร้างความเป็นธรรมในสังคม
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือ ต้องคืนความสุขให้ประชาชนด้วยการแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้นะครับ
ครับ ก่อนหน้านี้มีการพูดกันเรื่องการนิรโทษกรรมหลายต่อหลายส่วนครับคุณทักษิณมองเรื่องการนิรโทษกรรมความผิดต่างๆตั้งแต่การรัฐประหารเป็นต้นมาจนกระทั่งครอบคลุมมาถึงปัจจุบันคุณทักษิณมองเรื่องการนิรโทษกรรมเหตุการณ์ทั้งหลายทางการเมืองไทยอย่างไรครับ
คือผมคิดว่า ต้องไปถามคณะของท่านดรคณิต ว่าเป็นคณะชุดนี้เนี่ยเขานอกจากการทำเรื่องของความปรองดองแล้วเนี่ยเขาจะทำเรื่องของเอ่อการค้นหาความจริงด้วย
ครับ
ถ้าไม่รู้ความจริงเนี่ยมันก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุดเขาจะค้นหาความจริงเพื่อให้รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้เละเทะเลอะเทอะกันขนาดนี้
ครับ
แล้วก็จะแก้กันยังไงเพื่อให้ความเละเทะเลอะเทอะมันเลิกกันให้ได้ก็ตรงนั้นมัน ถ้าถ้ากฎหมายนิรโทษกรรมเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำก็เป็นเรื่องของกรรมการเขาฮะผมไม่ใช่เรื่องของเราฮะ
ครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็ควรจะสนับสนุนให้คณะกรรมการคอปดำเนินการค้นหาความจริงและการปรองดองต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับคุณยิ่งลักษณ์ประกาศไปเมื่อวันที่โค้งสุดท้ายของการปราศัยวันที่หนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ว่าจะต้องยึดตรงนี้เป็นหลักแล้วก็มีคณะกรรมการปฏิรูปคุณอนันต์ปัญญารชุนท่านลาออกไปแล้วแล้วก็รอดูใจว่ารัฐบาลใหม่จะกลับเข้ามาจะตั้งท่านมาปฏิรูปการเมืองหรือเปล่าคณะกรรมการปฏิรูปเอายังไงครับคุณทักษิณนะครับ
ไม่ทราบเลยครับผมผมไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับไว้ไว้ให้ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วกันนะครับผมผมยังไม่ทราบครับ
คือคือถ้ามีข้อเสนอนะครับในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะคุณทักษิณอยากเสนอให้ปฏิรูปอะไรครับ
เอาอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ
ครับ
ใครมีความคิดดีๆเพื่อบ้านเมืองนะครับ ที่เป็นธรรมกับบ้านเมืองเป็นธรรมกับสังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลต้องยอมรับต้องอ้าแขนรับทั้งนั้นนะครับ
ครับ
นะครับถ้าหากว่าใครที่มีใจเป็นธรรมเป็นกลางกับทุกฝ่ายไม่เอาการเมืองมาเป็นตัวตั้งเอาเรื่องของบ้านเมืองมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
คือรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนทั้งสิ้นนะครับก็ต้องการความคิดเห็นจากคนส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเป็นแก้วเอ่อเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ได้นะครับ
ครับ คุณทักษิณผ่านร้อนผ่านหนาวต่อสู้ทางการเมืองมายาวนานในที่สุดต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศวันนี้ผลการเลือกตั้งกำลังจะออกมาคะแนนที่พี่น้องประชาชนตัดสินไม่ว่าจะเป็นของใครพรรคเพื่อไทยจะได้มากน้อยแค่ไหน ลึกลงไปในความรู้สึกลึกลงไปในหัวใจคุณทักษิณคุณทักษิณวันนี้คิดอะไรอยู่ครับ
ก็ผมก็คิดดีใจแทนพี่น้องประชาชนครับว่าแล้วก็หวังว่าคนส่วนหวังว่าคงจะเคารพการตัดสินใจของประชาชนนะ
ครับ
ดีใจที่พี่น้องประชาชนเนี่ย มีความรักในประชาธิปไตยมีหัวใจเป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะครับแล้วก็ผมผมเชื่อว่า ทุกฝ่ายต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนฮะ
ครับ
เพราะว่าประเทศไหนที่ไม่เคารพการตัดสินใจของประชาชนเนี่ย ไม่มีทางที่เป็นประเทศนั้นจะมีสันติสุขได้ครับ
ครับคุณทักษิณฮะในช่วงการหาเสียงโค้งสุดท้ายในการแข่งขันทางการเมืองพรรคคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมารณรงค์ผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็ได้สัมภาษณ์คุณทักษิณหลายสำนักในเรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาในอดีตในกรณีที่เกิดปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งคุณทักษิณคิดว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้ควรที่จะมีการถอดรื้อสรุปบทเรียนกันหรือเปล่าครับ
อ๋อแน่นอนครับมันไม่มีใครทำอะไรถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ต้องเรียนรู้จากอดีตเพื่อให้มาแก้ไขในสิ่งที่ให้มันดีขึ้นแน่นอนฮะก็สิ่งที่ที่ทำอะไรที่มันผมคิดว่ามันเป็นเรื่องข้อผิดพลาดผมก็จะบอกให้รัฐบาลเขาเขาจะได้ไปพิจารณาประกอบเพราะว่าเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมมันคงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเราจะไปเราจะไปยึดติดอยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่เราเคยมีไม่ได้หรอกเราอาจจะให้ให้ข้อมูลไปแล้วก็เขาก็ต้องใช้สิ่งแวดล้อมใหม่ประกอบการพิจารณา
ครับ
เขาคงจะไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะฮะ
ครับคุณทักษิณครับผมเนี่ยไปเดินตามคุณทักษิณตั้งแต่วันหาเสียงวันแรกเดินลุยเยาวราชสำเพ็งเห็นคุณทักษิณเข้าสู่ชีวิตการเมืองตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คำถามที่อยู่ในใจและอยากถามคุณทักษิณเมื่อมีโอกาสได้เจอกันวันนี้เจอกันแล้วครับว่าคุณทักษิณเล่นการเมืองมาขนาดนี้ผ่านชีวิตมาขนาดนี้มองย้อนกลับไปในชีวิตหลายคนอาจจะชอบหลายคนอาจจะไม่ชอบมีคนรักคุณทักษิณมากๆแล้วก็มีคนเกลียดคุณทักษิณมากๆในประเทศไทยคุณทักษิณมองภาพตัวเองมองย้อนลงไปในกระจกเงา อะไรคือความผิดพลาดสำคัญในการใช้ชีวิตทางการเมืองคุณทักษิณครับ
ก็ มัน เราจะพูดกันสั้นๆตรงนี้คงไม่ไม่ไหวนะครับเรามานั่งคุยกันทีหลังไปก่อนนะ
ครับ
อันนี้มันคุณสัมภาษณ์สั้นๆนี่คุณสัมภาษณ์เหมือนรายการสัมภาษณ์เดี่ยวเลยเนี่ย
ครับอันนี้จอง
เอาแค่นี้ก่อนนะ
นั้นขอจองกฐินตรงนี้ไว้ก่อนนะครับวันหลังเจอคุณทักษิณแล้วจะกลับมาคุยตรงนี้
แล้วค่อยคุยกัน เรามาคุยมาคุยกันที่ดูไบดีกว่า
ครับ
มากินอาหารแขกแล้วคุยกันดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยวไปพบกันที่ดูไบครับคุณทักษิณครับขอบพระคุณมากครับคุณทักษิณครับ
อ่า โอเคครับครับ
ครับสวัสดีครับ